สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นคลิปที่2ของวันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวไหน ตอนแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายหรอก เพราะว่าเคยถ่ายไปแล้ว แต่ว่าคราวนั้นถ่ายไว้อยู่ตอนไปสวน แต่ว่าตอนนี้คือมันมีต้นที่บานที่บ้าน เราก็จะมาถ่ายให้ดูกัน ซึ่งมันเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ดอกสวยน่ารักแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็ตอนนี้คือร้อนมากเพิ่งกินข้าวอิ่ม ก๋วยเตี๋ยวแบบสดร้อนๆแสบปากมาก ก็เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังเรามาดูกันว่าเป็นกล้วยไม้ต้นไหนนะจ้า นี่ เรามาดูใบกันก่อนเลย แต่จริงแล้วกล้วยไม้ต้นนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก แต่ว่าที่เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันหนัก คือลำต้นมันสูง ลำต้นสูง ช่อยาว แล้ว3ช่อ มันเลยหนัก พอหนักปุ๊บ ก็เลยต้องมาไว้ มัดกับเสาไว้เนี่ย มัดติดกับเสาไว้ เพราะว่าให้มันทรงตัวอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้ม เดี๋ยวเรามาดูใบกันดีกว่า เขาก็จะเป็นตระกูลหวายนะ ใบหนาด้วย เนี่ยใบเขาจะออกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ นี่ช่อดอก นี่เห็นไหมเอ่ย โอเค เรามาดูดอกกันเลยดีกว่า นี่ เราดูใกล้ๆ ดอกเขาสีหวานแล้วก็สวยมาก ดูสิ ตัวนี้ก็คือ เดนโดเบียมวิด อะไรอ่ะ ลืมชื่อ อ๋อ เดนโดเบียม วิดแรบบิทไวโอเลต ก็คือหูกระต่ายสีม่วงนะจ๊ะ ตัวนี้สวยมาก ดูกลีบเขาสิ หูม่วงตั้งเลยเห็นไหม เป็นเกลียวบิดไปข้างหลัง แล้วตรงปากเขาเนี่ย นะเห็นไหม ตรงขอบเป็นสีชมพู ตรงข้างในก็จะเป็นสีเหลือง แล้วน้องออกดอกเก่ง <coughs> ออกดอกได้ทั้งปี เลี้ยงง่ายนะจ๊ะ ตอนนี้ แล้วช่อดอกเขาเนี่ยแทงดูดิ 1 2 3 แทงขึ้นมาแบบ น่ารัก สีเขาเป็นสีหวาน เหลือง ขาว ชมพู ม่วง ประมาณนั้น เนี่ย ราคาไม่แพงนะ ถ้ากระถางเล็ก 3 นิ้วก็180 บาท แต่ถ้ากระถางใหญ่ก็ กระถางใหญ่ 6 นิ้ว 8 นิ้วก็คือ300 แต่ว่าต้นเขาใหญ่นะ ต้นเขาใหญ่แล้วหนักเลยแหละ เนี่ย นี่ น่ารัก สีสันเขาแบบหวานแหวว เหมือนสีลูกอมอ่ะมันสี candy อ่ะ เออ สีพาสเทลอะไรประมาณนั้นเนาะ น่ารัก ดูใกล้ๆ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังที่สวนยังเหลืออยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า เหมือนเขาเก็บไปหมดแล้วอะ เหมือนพวกเวียดนามพวกอะไรเก็บไปหมดแล้ว เห็นว่าเขากำลังจะทำใหม่ก็คือปั่นตาใหม่ก็คือก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ2 ปีอะ ไม่แน่ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่า โอเค คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนเนาะ พอร้อนมาก เนาะ ร้อนจริงๆ ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยกับ วายวิทวิตไวโอเลต หูกระต่าย ม่วง บู อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค บ๊ายบายจ้า